สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการทำถุงหอมสมุนไพรไล่ยุงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งของเรานะคะ ก็คือกะละมังสำหรับคลุกค่ะ สองนะคะ เขียงค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นมีดค่ะ แล้วก็ถุงใยแก้วนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับใส่สมุนไพรของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นช้อนหรือว่าทัพพีไว้สำหรับคนนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นสมุนไพรนะคะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ แล้วก็มีส้มค่ะ แล้วก็มีการบูรนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ สั่งการบูรหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ถุงใยแก้วห้าถุงนะคะ ขนาด ห้าคูณสิบสองเซนติเมตรค่ะ สั่งผ่านทาง Shopee นะคะ เนื่องจากว่าตามท้องตลาดนะคะ หาซื้อยากค่ะ หรือว่าใครนะคะที่หาซื้อได้ง่ายก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดได้เลยนะคะ สำหรับคนที่หาซื้อยากก็สามารถสั่งผ่านทาง Shopee ได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือจะซื้อตะไคร้นะคะ ประมาณสิบต้นค่ะ แล้วก็ส้มหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เนื่องจากว่าดิฉันนะคะ อยู่หอพักก็เลยต้องซื้อค่ะ ถ้าบุคคลใดนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ มีสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือนำตะไคร้นะคะ แล้วก็เปลือกส้มค่ะ ที่ได้ปอกนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในถาดหรือว่าจานที่เตรียมไว้นะคะ สี่ค่ะ นำตะไคร้แล้วก็เปลือกส้มนะคะ ไปตากแดด เกลี่ยตะไคร้และเปลือกส้มให้ทั่วถาดหรือว่าจานนะคะ เพื่อเอาความชื้นที่อยู่ในตะไคร้แล้วก็เปลือกส้มออกให้หมดค่ะ ห้านะคะ นำการบูรตักใส่ไปในกระมังค่ะ ประมาณห้าช้อนโต๊ะ ปริมาณนี้นะคะ เหมาะสำหรับการทำถุงหอมสมุนไพรไล่ยุง ห้าถุงค่ะ นะคะ เมื่อตะไคร้แล้วก็เปลือกส้มนะคะ ที่ตากแดดไว้แห้งแล้วนะคะ ให้นำมาเทลงไปในกระมังที่ใส่การบูรเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ด คลุกเคล้าตะไคร้นะคะ แล้วก็เปลือกส้มการบูรให้เข้ากันค่ะ ในระหว่างที่คลุกเคล้านั้นนะคะ ให้ใช้ช้อนกดเนื้อสมุนไพร เพื่อที่จะให้น้ำมันในเปลือกส้มแล้วก็ตะไคร้นะคะ ออกมาให้ได้กลิ่นหอมค่ะ ถ้าต้องการให้ได้กลิ่นสมุนไพรที่หอมมากนะคะ แนะนำนะคะ ให้นำไปโขลกแต่ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่แปดนะคะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วนะคะ และได้กลิ่นหอมของสมุนไพรตามที่ต้องการแล้ว จากนั้นนะคะ ให้ตักส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ใส่ลงไปในถุงใยแก้ว แล้วผูกเชือกที่ปากถุงให้ดีค่ะ